การเมืองในประเทศไทยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณ มีความร้อนระอุเกิดขึ้นภายในเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในพรรครัฐบาลหลัก อย่างพรรคพลังประชารัฐ ที่เกี่ยวข้องกับทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค และเกี่ยวข้องไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่เคยได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่าในตอนนี้หลายคนจับตาว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ซึ่งถูกมองว่าเป็นพรรคอะไร ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายวัน แล้วก็ถูกจับตาเป็นอย่างมากในการเมืองไทยครับ ถือได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่พลเอกประยุทธ์นั้นจะทิ้งพรรคพลังประชารัฐไม่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ และจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติแทน พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาและตอนนี้มีหัวหน้าพรรคก็คือคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ซึ่งคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็รับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย บรรยากาศในวันนี้ก็เลยถูกจับตามากที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินลงมาจากห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติไมตรีเพื่อมาเป็นประธานการประชุมครม.ผู้สื่อข่าวนั้นพยายามถามพลเอกประยุทธ์ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาระบุว่าไม่ห้ามหากพลเอกประยุทธ์จะมีการย้ายพรรค ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบเพียงแต่รับไหว้สื่อมวลชนเท่านั้นนะครับ หลายคนถ้าติดตาม workpoint Today เมื่อวานนี้พลอยวศินีก็ได้พูดถึงโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไปแล้วนะครับ ที่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอบคำถามผู้สื่อข่าวแล้วก็บอกไม่ห้ามไม่ห้ามเนี่ยก็คงรับทราบกันแล้ว วันนี้ก็มีท่าทีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละครับ ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่รับไหว้สื่อมวลชนเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ในการเดินลงมาจากห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติไมตรีของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้ เป็นที่น่าสังเกตครับ เพราะว่านายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้เดินขนาบข้างพลเอกประยุทธ์นี่นะฮะนี่แหละครับ นี่ทีมงานเราหยุดภาพเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นภาพด้านหลังใช่ไหมครับ ด้านหลังพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเดินมาด้วยครับ แล้วคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษานายกตำแหน่งหนึ่ง แต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก่อนหน้านี้คุณพีระพันธุ์เนี่ยไม่เคยเดินมาพร้อมกับนายกรัฐมนตรีในวันประชุมครม.มาก่อนเลยนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวนี่แหละครับว่าพลเอกประยุทธ์จะทิ้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปอยู่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ ทีนี้คนก็ไปจับสังเกตต่อที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า แหม่พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับมีสีหน้าตึงเครียดในเช้านี้ ตึงเครียดขณะเดินเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวถามพลเอกประวิตรว่า วันนี้จะไปลอยกระทงกับนายกรัฐมนตรีและจะมีการพูดคุยความชัดเจนด้านการเมืองกันหรือไม่ พลเอกประวิตรนั้นไม่ตอบครับ นอกจากภาพ จากการพูดคุยสัมภาษณ์ก่อนที่พลเอกประวิตรจะเดินทางเข้าไปประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับยังมีภาพนี้ออกมาด้วยครับ เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าก่อนการประชุมครม.ในวันนี้ พลเอกประยุทธ์ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับพลเอกประวิตรภายในห้องสีเหลืองทำเนียบรัฐบาลตามภาพที่เห็นอยู่นี้เลยครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าตกลงแล้วพลเอกประยุทธ์จะยังคงเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีให้กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ เมื่อการประชุมครม.เสร็จสิ้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามพลเอกประวิตรนะครับ ว่า พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ พูดถึงกระแสข่าวการย้ายไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติอะไรแบบนี้หรือไม่ ซึ่งพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ตอบอีกแล้วนะครับ ส่วนผู้สื่อข่าวก็ได้ถามถึงการสัมมนาพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ก็มีการยอมรับเลยครับว่าจะมีการกำชับสสพูดคุยเรื่องทิศทางทางการเมือง ต่อมาพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกระแสข่าวการย้ายไปรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งผลให้เสียสมาธิในการทำงานหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ บอกแบบนี้นะครับว่ายังไม่ย้ายอะไรทั้งนั้น ยังไม่ย้ายอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าสังกัดคนละพรรคการเมืองกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นการทำงานการเมืองในยุทธศาสตร์แยกกันเดินรวมกันตีหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น ยังไม่มีคำตอบ ส่วนช่วงค่ำวันนี้จะชวนพลเอกประวิตรไปลอยกระทงด้วยหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบรับว่าเออเออ เออเออจริงๆนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอีกคีย์แมนสำคัญที่กลายเป็นตัวละครสำคัญในวันนี้ครับ คือคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ก็ได้พูดถึงกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ว่ายังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้พูดคุยกัน ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมประชุมเอเปก เรื่องแบบนี้ต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนพูดเอง แต่ข่าวออกไปอย่างไรนั้นตนไม่ทราบเพราะนายกรัฐมนตรีไม่เคยพูดกับตนและที่ผ่านมาก็พูดคุยกันแต่เรื่องงาน ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าหากพลเอกประยุทธ์มาร่วมกับรวมไทยสร้างชาติจะถือเป็นเรื่องดีหรือไม่ คุณพีระพันธุ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ที่ไหนก็ดีกับที่นั่น ส่วนกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์ดีทุกภูมิภาคใช่หรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะไม่ได้สนใจเรื่องกระแส แต่การที่คนดีๆมาทำงานให้กับบ้านเมืองถือว่าดีทั้งนั้น และถ้านายกรัฐมนตรีอยากมาทำงานการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็พร้อมที่จะต้อนรับ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ เราจะไปพูดได้อย่างไร ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ มาร่วมงานจริงถ้าพลเอกประยุทธ์มาร่วมงานจริงเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคเลยหรือไม่ คุณพีระพันธุ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติในตอนนี้บอกว่ายังไม่ทราบนะครับ คุณพีระพันธุ์บอกว่าท่านยังไม่มาเลยจะไปพูดล่วงหน้าไม่รู้จะเป็นอย่างไร ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรและหัวหน้าซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพูดชัดเจนว่าหากพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ก็จะไม่รั้งคุณพีระพันธุ์ก็ได้แต่บอกว่าไม่ทราบไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ ทีนี้คนก็ไปถามคนในพรรคพลังประชารัฐนี่แหละครับว่า กระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้มันส่งผลกระทบอย่างไรต่อพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับคุณสันติเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ยืนยันแหละครับว่าสสทุกคนยังทำงานให้กับพรรคพลังประชารัฐ ยังไม่ได้ยินว่าจะมีการเคลื่อนไหวย้ายพรรคไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ อันนี้คือกรณีของสสที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกนะครับว่า หลายคนเอ๊ะถ้าพลเอกประยุทธ์ไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีสสพลังประชารัฐย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติด้วยหรือไม่ คุณสันติพร้อมพัฒน์บอกว่ายังไม่ได้ยินว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะครับ คุณสันติได้ตอบคำถามถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ ว่าถือเป็นพรรคพันธมิตรกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ คุณสันติบอกว่าพรรคพลังประชารัฐไม่เคยมีปัญหากับพรรคการเมืองใดหรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคการเมืองต่างมีความตั้งใจเพื่อบ้านเมืองทั้งนั้นโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคของประชาชน คุณสันติในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐบอกแบบนี้นะครับว่าในส่วนของกลุ่มสามมิตรเนี่ย ก็ยังคงเหนียวแน่นไม่มีปัญหาใดๆกับพลังประชารัฐพบเจอกันอยู่ประจำส่วนตัวไม่ทราบว่ากลุ่มสามมิตรจะย้ายกลุ่มไปที่ไหนแต่ทุกคนยังยืนยันอยู่กับพรรคและมุ่งมั่นอยู่กับพรรค ระบุด้วยนะครับว่าส่วนตัวแล้วคงไม่สามารถที่จะห้ามสสย้ายไปพรรคอื่นได้แต่ขณะนี้มั่นใจว่าสสทุกคนมีเอกภาพยังยึดมั่นอยู่กับพรรคทุกคนขณะที่สสในกลุ่มปากน้ำก็ยังอยู่พรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ยังไม่มีกรรมการบริหารพรรคคนใดลาออก ผู้สื่อข่าวถามว่าจะต้องเตรียมแผนรองรับ หรือปรับกลยุทธ์หรือไม่ หากพลเอกประยุทธ์ย้ายไปรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณสันติบอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ยืนยันว่าพรรคยังคงมีความมั่นคง ไม่มีปัญหา ยังทำงานเพื่อพัฒนาบ้านเมืองพร้อมเชื่อว่าหลังการประชุมเอเปกจะไม่มีสสย้ายพรรคจนทำให้พรรคพลังประชารัฐเกิดความสั่นคลอน คุณสันติยังมั่นใจด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคพลังประชารัฐจะได้เป็นแกนนำรัฐบาล เพราะว่ากระแสพรรคของตอนนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ซึ่งประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยการเลือกตั้งครั้งหน้าจะชูนโยบายเรื่องประชาชนอยู่ดีกินดี เพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ คุณสันติบอกอีกนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐได้ออกนโยบายหลักไปแล้ว หลังจากนี้ก็จะออกนโยบายย่อยต่อไป ซึ่งมีทั้งการพัฒนายกระดับการแข่งขันศักยภาพของเยาวชน ประชาชนตลอดจนถึงภาคอุตสาหกรรมต่างๆครับ workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้